Python だ。特殊作戦訓練の教官をしている。それで上官殿、俺の持ち場はどこなんだ？Neural Cloud。
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะนี่อยู่กับ Neural Cloud นะครับ เป็นไงบ้างครับกับ พี วี ตัวละครตัวใหม่นะครับที่กำลังจะเข้ามานะครับของ Server Global นะครับ ก็คือคุณพี่ไพทูลนะครับ ก็เหมือน Snake เลยนะใน Metal Gear นะครับ ก็เป็นตัวละครที่เป็นสายป้องกันนะครับ ที่มีความสามารถที่แบบว่าลดพลังป้องกันของศัตรูได้นะนะครับ ก็จะเข้ามาทำให้เรามี option เพิ่มขึ้นนะครับสำหรับทีมเรานะ เดี๋ยววันนี้ครับเราก็จะมารีวิว preview ตัวละครตัวนี้กันนะครับ ว่าเก่งไหมนะครับ ควรเปิดหาหรือเปล่านะครับ ก็ก่อนจะไปนะครับ ฝากร้านเติมเกมมานิดนึงนะครับ ร้าน The Hunt Shop นะครับ เติมถูกกว่าเติมเองนะครับ เติมกับร้าน The Hunt Shop ได้เลยนะครับผม ก็มีแพ็กเกจนะครับมากมายนะครับ ยังไงก็สามารถส่งข้อความนะครับ ติดต่อสอบถามทางร้านได้เลยนะครับ ทาง Facebook แล้วก็ Line แอดนะครับผมเอาละครับ ทีนี้มา preview ตัวละครไพทูลกันนะครับ ก็ไพทูลเนี่ยเป็นสาย Defender นะที่ผมบอกนะครับ ก็มาแบบดุดันไม่เกรงใจใครเลยนะครับ เท่มากนะฮะ ก็จะเข้ามานะครับวันที่ สิบห้า นะครับ เดือนกุมภาพันธ์นี้แล้วนะนะครับโดยตู้นี้นะครับก็ถ้าหลุด rate นะครับ ก็จะมีตัวละครดังกล่าวนะฮะจิน แบนซี่ ฟอเรน ชานซี ฮับเบิล เซนเทลิซี่ แล้วก็อีฟลีนนะครับ ตัวน่าสนใจก็มีฮับเบิลกับอีฟลีนนั่นแหละนะสองตัวนะครับทีนี้เดี๋ยวก่อนที่จะไปดู skill กันนะครับ เราไปดู skill แอนิเมชันกันนะ
これでしまいだ。
เอาละครับ หลังจากที่ดู พี วี ของ skill ไพทูลไปแล้วเป็นไงบ้างครับ ดูดีเลยทีเดียวนะ มาเริ่มต้นกันด้วยที่ skill แรกนะครับ skill passive ครับ ชื่อ skill ว่า System Blast นะครับ skill นี้นะครับ เมื่อไพทูลครับโจมตีปกตินะครับใส่ศัตรูนะครับ จะเพิ่มพลังป้องกันของตัวเองครับ แล้วก็จะลดพลังป้องกันของศัตรูด้วยนะครับ ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะ ถือเป็น skill passive ที่เป็นทีเด็ดของไพทูลเลยนะครับ ตัวนี้นะก็สามารถ เร่ง damage ของทีมได้นะครับ เพราะศัตรูจะโดนลดพลังป้องกันลงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็หลังจากที่โจมตีปกติ สอง ครั้งแล้วเนี่ยนะครับ โจมตีครั้งที่สามเนี่ย จะเพิ่มในส่วนของ range ขึ้นมานะครับ ก็คิดว่าน่าจะโจมตีได้ไกลขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ถัดมานะครับเป็นสกิล Active นะครับ cooldown สิบสอง วินาทีนะครับ ชื่อสกิลว่า Ronson Flame นะครับ สกิลนี้ครับจะโจมตีคิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี Physical นะครับ ใส่ศัตรูทั้งหมดนะครับ เป็นในรูปของกรวยนะครับ เท่าที่เห็นใน พี วี นะเนาะ จะเป็นเหมือนทรงกรวยออกไปนะครับ แล้วก็ศัตรูจะติด Blind Float ด้วยนะครับ แล้วก็ใน ทุกๆการโจมตีของ ศัตรูเนี่ยนะครับ ที่ถูกโจมตีอ่ะนะครับ จะ ดูดเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของ Max เอช พี นะครับ สูงสุดได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะ โดยที่ไอตัว Blind Float ตรงนี้นะครับ ความสามารถมันก็คือศัตรูนะครับ ใน range เนี่ย ศัตรูที่เป็น range นะครับ จะลดลงนะครับ สอง นะครับ ก็คิดว่าน่าจะโจมตีได้แคบลงนะครับ ใกล้ใกล้ขึ้นอะไรประมาณนี้นะ ถัดมาครับเป็นสกิลท่าไม้ตายแล้วนะครับ Iron Python Hunting Ground นะครับ cooldown สามสิบ วินะครับ สกิลนี้นะครับ ก็ Python นะครับ จะโยนเป็นเหมือนกับไอ้เจ้า คล้ายๆเหมือน grenade อะนะครับ ปาไปบนพื้นแล้วก็เป็นควันนะนะครับ ศัตรูที่อยู่ในควันนะครับ ศัตรูโดนปุ๊บเนี่ยจะกระเด็นก่อนนะ แล้วก็ มันพอมีควันออกมาเนี่ย ควันเนี่ยจะคงอยู่ หก วินาทีนะครับ แล้วก็ศัตรู ที่โดนควันเนี่ยนะครับ เพื่อนๆเราที่อยู่ในควันเนี่ยจะไม่ตกเป็นเป้าหมายนะครับของศัตรูนะ แล้วก็ตัวไพทูนะครับจะเพิ่มระยะการโจมตี basic ด้วยนะครับ คือการโจมตีปกติด้วย นะ แล้วก็ในควันนี้นะครับ ยังจะเพิ่มตัว damage นะครับ ในตัวของที่เป็นสาย range ด้วยนะครับ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะ ก็เป็นสกิลที่ดีนะครับ เพราะว่าจริงๆจุดเด่นของไพทูนเนี่ยมันอยู่ที่สกิล passive นะครับ หลักๆเลยนะ ถึงจะเป็นตัวแท้งก็จริงนะครับ แต่ว่าเป็นตัวแท้งที่สามารถที่จะเจาะเกราะนะครับ ก็คือทำให้ศัตรูครับเกราะแตกนะครับ defense ลดลงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะ ถือว่าดีมากๆนะครับ ทีนี้ตัวอัลกอริทึมเนี่ยก็จะเป็นทรงนี้นะครับ ก็อันนี้จะเป็นการเน้น attack speed นะทำให้ ตัวไพทูนนะครับได้พลังป้องกันเพิ่มขึ้นอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ศัตรูที่โดนเนี่ย โดนการโจมตีของไพทูนเนี่ยก็จะลด defense ด้วยนะครับถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลาเลย นะครับ ก็ถือว่าอัลกอริทึมนี้ก็โอเคนะครับ เพื่อนๆลองใช้ดูนะ ส่วนพวกออฟลองก็จะเป็นเน้นเลือดหมดเลยกับโล่นะครับ เพื่อความถึกนะครับ เพราะว่าเป็นตัวแท้งอะเนาะ นะครับ ส่วนทีมที่ไปกันได้นะครับ team building เนี่ย เบื้องต้น basic สามตัวแรกเนี่ยผมให้ประมาณนี้ไปก่อนนะครับอาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้อันนี้ไม่ซีเรียสนะครับจริงๆไพทูนมันก็เป็นตัวแท้งตัวหนึ่งนั่นแหละนะครับให้มองอย่างนั้นนะครับฉะนั้นตัวอื่นที่มาเสริมเนี่ยก็เป็นตัว damage แล้วก็ตัว heal ไปนะครับแต่ว่าไพทูนมันจะตีเป็นตัว physical damage นะครับฉะนั้นก็หาตัวที่เป็น physical damage มาด้วยละกันนะครับส่วนทางขวาสี่ตัวนี้นะครับก็เป็นตัวในอนาคตนะครับสองตัวบนอาจจะมีกันแล้วนะครับสองตัวล่างเนี่ยเป็นตัวอนาคตทั้งหมดเลยนะครับก็เนื่องจากไพทูนเป็นตัวแท้งที่ไม่ใช่แท้งแบบอย่างเดียวอะนะครับมันมันลด defense ศัตรูได้นะครับฉะนั้นก็มีประโยชน์นะครับสามารถทำทีมที่แบบว่าเน้นแบบ โจมตีโป้งเดียวนะครับปิด damage เร็วๆแล้วจบได้เลยนะครับฉะนั้นไอ้พวกโซยอยอะไรพวกนี้นะครับก็มีประโยชน์เพราะโซยอยถ้าไม่ตายมันโจมตีทั้งฉากเลยนะครับก็จะดีมากๆนะ นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้สุดท้ายนะครับ ผมสรุปในมุมมองผมแล้วกันนะครับว่าไพทูลน่าเปิดหาหรือไม่นะครับในมุมมองผมเนี่ยไพทูลเป็นตัว defense นะครับแต่ว่าจุดเด่นของเขาคือมีการลด defense ของศัตรูด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยใครที่มองหาทีมที่แบบว่าอยากจะจบเร็วๆนะครับไม่อยากจะแบบเอาตัวแท้งมายื้อนานๆแล้วก็ไม่ค่อยมี damage อะไรเงี้ยนะครับไพทูลก็จะเหมาะนะครับส่วนใครที่รอโซยอยในอนาคต อันนี้ผมก็มองว่าเปิดไพทูลไว้รอก็ดีเหมือนกันนะครับถ้ามีเพชรเหลือเยอะๆนะครับแต่ว่า ต้องบอกก่อนนะครับว่าใน tier ของ สาย defense หรือสายการ์ดเนี่ยไพทูลเนี่ยอยู่แค่ tier หนึ่งบางสำนักให้แค่ ศูนย์จุดห้า เท่านั้นนะครับน้องคล็อกยังอยู่ใน top tier ที่สุดอยู่ดีนะครับน้องคล็อกอยู่ tier ศูนย์นะครับแล้วก็น้องคล็อกเนี่ย ก็คือแบบมันมันเป็นสายแท้งที่แบบยืนยาวนะเพราะมันเพิ่มเลือดได้นะครับแล้วเกมนี้ตัวแท้งอ่ะมีแค่ตัวเดียวก็พอนะครับฉะนั้น ใครที่มองว่าเออตัวแท้งไม่อยากจะเปลี่ยนอะไรเยอะแล้วใช้คล็อกยาวๆแล้วกันก็อาจจะมองข้ามไพทูลได้นะ นะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองผมของผมนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันเนาะนะครับคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันใต้คลิปแล้วกันนะครับผม แล้วก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ลาไปก่อนแล้วจ้าสวัสดีครับบ๊ายบาย